โอเคค่ะ อร่อยเหมือนกันเลยอะแล้วก็ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หลายๆท่านก็ถามมาค่ะว่าคลิปคราวที่แล้วที่เน่ทำเป็น Dalgona coffee ที่ว่าใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราอยากจะทำกาแฟสดล่ะ เราจะทำเป็นแบบสไตล์ dalgona coffee ได้ไหม วันนี้เรามาทดลองกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ เน่ก็คือจะทำน้ำกาแฟออกมาก่อนค่ะ เวลาที่เราทำน้ำกาแฟนะคะ ก็เอาเป็นกาแฟ2ช็อตเลยนะคะ ด้ามชง น้ำไหล2ทางแบบนี้ แล้วก็บาสเกตอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่กาแฟมา2ช็อตนะคะ โอเคค่ะ เราได้น้ำกาแฟ2ออนมาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเน่จะลองทำอัตราส่วนแบบ Dalgona Coffee ที่เป็นกาแฟสำเร็จรูปเลยนะคะ ก็คือ1ต่อ1ค่ะ อันนี้น้ำกาแฟเรา2ออนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ จะใช้น้ำตาลทราย2ออนเหมือนกันค่ะ น้ำกาแฟ2ออนนะคะ น้ำตาลทรายก็2ออน อันนี้ประมาณออนหนึ่งนะคะ ใส่ไป อันนี้อีก1ออนนะคะ ใส่ไป คราวนี้ขออนุญาตใช้เครื่องมือนะคะ ปั่นไม่ไหวแล้วค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ก็เน่ลองดูแล้วนะคะ เราไม่น่าจะได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะได้มาเป็น ครีมโฟมโฟมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเรามาลองทำเมนูกันดูดีกว่านะคะ ว่าถ้าหากว่าเราใส่เป็น top หน้านมสดนะคะ เหมือนกับที่เราทำ Dalgona Coffee เนี่ยค่ะ เราจะได้มาเครื่องดื่มมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตใส่นมนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำแข็งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เราก็ได้มาเป็นครีมโฟมแบบนี้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ Dalgona Coffee ที่แบบกาแฟสดนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าโฟมครีมมากขนาดที่แบบว่ากาแฟสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อร่อยเหมือนกันเลยอะแล้วก็ได้กาแฟที่แบบว่ามีความหวานนะคะ มีความเข้ม เรียกว่าโอเคอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราแค่ไม่ได้ความโฟมมากเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ เป็น Dalgona Coffee แบบสไตล์กาแฟสดค่ะ ถ้ายังไงแล้วไปลองทำกันดูนะคะ ก็เรามาทดลองกันแล้วก็นี่ก็มาแชร์ให้นะคะ ถ้ายังไงชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้ค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไร อยากจะให้เน่มาแชร์เรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวเน่ก็จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ